เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมนายจรูญ สุยะครับ ชื่อทางธรรมชาติพุทธ อายุ ห้าสิบสาม ปี จิตอาสาสวนป่านาบุญแปด จังหวัดสุโขทัย กำลังศึกษาอยู่อริยปัญญาตรี หลักสูตร เจ็ด ปี จิตอาสาวิถีธรรม
เส้นทางเดินชีวิตคน
สาขาแพทย์วิถีธรรมปีที่สอง
มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลา
สถาบันวิชาราม ครับวันนี้ขอเสนอ
เนิ่นนาน
การทำนาหว่านน้ำตม
ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า
เราไถดะที่แล้วครับ แล้วก็สูบน้ำเข้านานะครับ สูบน้ำเข้านาแล้วก็มาย่ำเทือกนะครับย่ำเทือกเพื่อที่จะปรับให้ขี้เลน
แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมน
ให้มีความราบเรียบเสมอกันให้มันเละ
ท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย
เพื่อที่จะได้ ปรับพื้นที่ได้ง่ายนะครับ
มีใจกล้าพอ
ย่ำเทือกให้ดีครับ
กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความ
การย่ำเทือกนี้ก็ เพื่อที่ความจะทำปานีตเพื่อที่จะให้กบขี้หญ้าด้วยขี้เลนจะได้เป็นปุ๋ยหมักไว้ในตัวนะครับ พอเราย่ำเทือกเสร็จเราก็ถึงขั้นตอน
ที่คน
การลูบเทือกนะครับ ลูบเทือกนี้ก็เพื่อที่จะปรับพื้นที่ให้ราบเรียบเสมอกันทั้งแปลงนะครับ เพราะเราทำแปลงปานกลางนะครับ เราจะปรับพื้นที่ให้ดี จะง่ายต่อการดูแลในการ ใส่น้ำควบคุมวัชพืชนะครับ
สังคมมุ่งไปรวย
พอเรา
แก่งแย่งแข่งขัน
ทำเทือกเสร็จเราก็ชักร่องให้พร้อมนะครับ แล้วก็มาแช่ข้าวครับ แช่ข้าวที่ดีก็ต้องแช่ไว้ประมาณ
ขอเพียงมุ่งมา
หนึ่งคืนหรือสอง สองคืนนะครับ แช่ข้าวไว้แล้วก็
สังคมต้องการ
พอครบแล้วก็เราก็เอามาบ่มไว้อีกหนึ่งถึงสองวันนะครับ
ใช่
ถ้าจะให้ดีก็ หนึ่งวันก็พอครับ เพราะความงอกมันจะได้ไม่กอดกันเวลาหว่านนะครับ วัสดุการหว่านเราใช้เครื่อง ทางการเกษตรนะครับ มามาพ่นหว่าน หว่านเพื่อที่ให้มัน ราบเรียบนะครับก่อนหว่านนี่เราก็หว่านก่อนที่เราจะปล่อยน้ำออกนะครับ เพราะว่า พอหว่านเสร็จพอปล่อยน้ำออกขี้เลนมันก็จะมากบเมล็ดข้าวนะครับ เพื่อที่ป้องกันนกหนูมารบกวนนะครับ ข้าวอายุได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็จะออกมากำลังสวยครับ เราจะเว้นระยะห่าง
ความพอเพียงคือคำตอ
นี่คือพันธุ์เมล็ดข้าวของหอมหอมปทุมนะครับ พอข้าวอายุได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน เราก็เติมน้ำเข้าแล้วก็ใส่น้ำหมักต่างๆนะครับ ที่เรามี ใส่น้ำปัสสาวะอะไรก็ได้ครับน้ำหมัก ของเราที่เรามีทุกอย่าง ทุ่มโถมเทลงไปครับ เพื่อที่จะได้ข้าวเจริญเติบโต พอข้าวข้าวอายุได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนี้ข้าวก็ จะเริ่มสวยงามแล้วครับ เราสามารถตัดเอาใบข้าวเอามาทำ น้ำสมุนไพรใบข้าวก็ได้นะครับ พอข้าวอายุได้ หกสิบถึงหกสิบห้า วันนี้ข้าวตั้งท้องแล้วนะครับ ตั้งท้องแล้วจะเริ่มสวยงามแล้วครับ ตั้งท้องเสร็จแล้วก็จะเริ่มเป็น จะเริ่มออกช่อดอกแล้วครับอายุ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันนี้จะเริ่มออกช่อดอกแล้วครับ เริ่มออกรวงเยอะแยะแล้วครับเต็มท้องทุ่งเลยครับ หลังจากออกช่อดอกพร้อมกันแล้วต่อไปก็เป็นข้าวน้ำนม ออกข้าวน้ำนม อายุ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วันก็จะเริ่มเป็นเมล็ดข้าวนะครับข้าวก็จะโน้มเริ่ม โน้มรวงข้าวลงมาเป็นเมล็ดข้าวนะครับ
ความพอเพียงคือ
ข้าวก็จะเป็นเมล็ดข้าว เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆพอข้าวอายุร้อยถึงร้อยยี่สิบวันนี้ ข้าวจะเริ่มเป็นระยะพับพึง เตรียมพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับออกรวงเหลือง สะพรั่งสวยงามนะครับ ระยะที่ดีที่สุดคือระยะพับพลึงครับคือ ไม่แก่จนเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไป เก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวก็จะไม่ร่วงนะครับ เมล็ดข้าวจะมีคุณภาพที่สุด การเก็บเกี่ยวผมก็ใช้เทคโนโลยีการเกษตรนะครับเพราะว่าผมมีแรงงานอยู่คนเดียวครับ เพื่อง่ายต่อการสะดวกนะครับ
ความพอเพียงคือคำตอ
พอเก็บเกี่ยวเสร็จผมก็ จะเริ่มมาไปตากแดดแล้วครับ กองไว้เราไปตากแดด การตากแดดนี้เพื่อที่จะลดความชื้น ถ้าให้ได้สักประมาณ สิบสาม อุณหภูมิเมล็ดข้าวนะครับให้มัน ได้ประมาณ สิบสามนะครับ ความชื้นมันอยู่ที่ระดับ สิบสาม มันถึงจะเก็บได้นาน ผมสามารถเก็บได้กินได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีได้นะครับ ทำครั้งเดียว เจริญธรรมสำนึกดีครับ
สู่ค ความเจริญอันยั่งยืน